สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จูนคนเดียวนะคะ ก็นะคะหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ โอเคเดี๋ยวจูนก็จะมาบอกให้ฟังนะคะว่าที่เราไม่ได้ลงคลิปในช่องเลยนะคะ ก็เพราะว่าพี่มินนะคะเขาป่วยนะคะไม่สบายเนาะก็คือจูนก็จะมาบอกนะคะว่าเขาเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวจูนจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็ ครั้งแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะทราบว่าพี่มินไม่สบายแบบตัวร้อนไข้ขึ้นสูงมากๆนะคะ ก็เราอ่ะสองคนอ่ะตั้งใจที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็คืออาบน้ำนะคะ อาบน้ำให้น้องหมาที่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวจูนจะขึ้นคลิปให้ดูเลยนะคะ ดูเลย นะคะคลิปก็จบไปแล้วนะคะ ก็คือคลิปก่อนที่พี่มินจะไม่สบายนะคะ ก็คืออาบน้ำให้น้องหมานะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ พี่มินก็รู้สึกเวียนหัวนะคะ รู้สึกเวียนหัวแล้วก็ไม่สบายตัวนะคะ ก็เลย ไม่ถ่ายต่อนะคะ ก็เลยกลับเข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็ทานข้าวทานยาแล้วก็นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะจูนก็ไลฟ์สดนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจูนไลฟ์สดทางไหนนะคะ ก็ไลฟ์สดของจูนกับพี่มินนะคะ ก็จะไลฟ์ใน TikTok นะคะ นี่ขึ้นให้ดูนะคะ TikTok อันนี้นะคะ สามารถไปกดติดตามได้นะคะ จูนไลฟ์สดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ไลฟ์แทบทุกวันนะคะ ก่อน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ฝากด้วยนะ อันนี้ฝากด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องของพี่มินกันต่อเลยนะคะ ก็หลังจากที่นอนพักผ่อนไปนะคะ แล้ววันนั้นอะจูนไลฟ์สดใช่ไหมก็ 4 ทุ่ม แบบ3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะคะ จูนไลฟ์สดวันนั้นเนาะแล้วเหมือนว่าปกติอะจูนกับพี่มินนะคะ จะนั่งไลฟ์สดคู่กันนะ แต่วันนั้นจูนไลฟ์คนเดียว ปกติจะไลฟ์ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ แต่วันนั้นอะไลฟ์ไม่ถึง1 ชั่วโมงด้วยซ้ำจูนอะหันไปเห็นใช่ไหมบนเตียงแล้วพี่มินนอนอยู่ก็เห็นแบบพลิกไปพลิกมาแล้วก็เหมือนแบบตัวสั่นๆอะไรอย่างเงี้ยร้องเหมือนแบบปวดเมื่อยอะไรประมาณเนี้ยจูนก็เลยปิดไลฟ์นะคะ แล้วก็ไปดูพี่มินนะคะ สรุปว่าก็เหมือนแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ไข้ขึ้นสูงมากๆนะคะ ก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะคะ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่ ประมาณเกือบ5 ทุ่มนะคะ ก็พาไปเนาะคุณหมอก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะเจาะเลือดเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจฉี่นะคะก็ผลออกมานะคะก็คือที่ไปเอ็กซเรย์มานะคะก็เห็นว่าเป็นปอดติดเชื้อนะคะแต่ว่าวันนั้นคุณหมอบอกว่าเลือดดีมากๆนะคะเลือดปกติอะไรทุกอย่างเลยนะคะตัวฉี่มาก็คือปกติแต่ว่าปอดอะติดเชื้อนะคะวันนั้นก็เลยคุณหมอก็ให้ยากลับมาทานที่บ้านนะคะเพราะว่าพี่มินอะเขาเป็นปอดติดเชื้อแบบเป็นแบบบ่อยแล้วนะคะก็คือแบบเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคนที่เป็นบ่อยๆเนาะก็พอกลับมาถึงบ้านนะคะก็ให้ทานข้าวต้มนะคะแล้วก็ทานยาเนาะทานยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ พอเช้าวันต่อมาเนาะอาการก็เหมือนดีขึ้นนะคะ ไข้ก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยวันนั้นเป็นวันลอยกระทงด้วยวันลอยกระทงนะคะนี่เดี๋ยวจูนจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าจูนกับพี่มินอะไปลอยกระทงมานะคะนี่ อันนี้ก็คือไปลอยกระทงกันมานะคะก็แบบคิดว่าโอเคพี่มินแบบเดินไหวไหมตอนแรกก็ถามว่าไหวไหมไหวไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็พี่มินบอกว่าไหวนะคะก็เลยไปกันเนาะไปแป๊บเดียวนะคะแถวบ้านนะคะไม่ได้ไกลนะคะที่จังหวัดลพบุรีนี่แหละแถวบ้านเลยนะคะ ก็หลังจากที่ไป ลอยกระทงนะคะกลับมานะคะกลับมาที่บ้านเนาะแล้วก็นอนพักผ่อน พอนอนพักผ่อนไปนะคะประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพี่มินก็รู้สึกแบบไม่สบายตัวนะคะปวดเมื่อยไปหมดเลยแล้วจูนก็จับตัวดูนะคะร้อนร้อนมากอะร้อนจี๋ร้อนมากๆนะคะก็เลยให้ทานยาแบบว่าทานยาพาราหรือว่ายาลดไข้อะไรแบบเนี้ยไปนะคะก็ เช้าวันต่อมาก็รู้สึกเหมือนดีขึ้นแล้วแต่ว่าพอช่วงเย็นๆนะคะไข้มันเริ่มกลับมาแบบว่าเยอะมากๆแบบว่าเขาเรียกว่าไงไข้สูงมากๆนะคะก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อไปตรวจดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะพอไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหมคะเหมือนเดิมเลยค่ะคุณหมอทำให้เหมือนเดิมเลยนะคะก็ ตรวจเจาะเลือดแล้วก็ตรวจฉี่แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ดูปอดนะคะเพราะว่าเราบอกว่ารอบนั้นเราไปโรงพยาบาลมานะคะแล้วเขาบอกว่าปอดติดเชื้ออะไรแบบนี้นะคะสรุปนะคะว่าคือปอดติดเชื้อถามว่ามีไหมก็มีนะคะยังมีอยู่แล้วเลือดอะที่ไปตรวจมาใหม่นะคะเขาบอกว่าเกล็ดเลือดมันต่ำต่ำมากๆเลยนะคะก็คือ เขาบอกว่าเป็นไวรัสนะคะไวรัส เขาเรียกว่าอะไรอะไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่แบบไม่มียารักษานะคะก็ไวรัสตัวนั้นอะมันลงไปที่ปอดนะคะก็เลยทำให้พี่มินแบบไข้สูงด้วยแล้วก็ปวดเมื่อยตามข้อตามอะไรอย่างนี้นะคะคุณหมอก็เลย ให้ยาเป็นยาต้านไวรัสนะคะให้มาทานที่บ้านเนาะ แล้ว <laughs> พอกลับมาบ้านใช่ไหมคะจูนก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงดีขึ้นมั้งเพราะว่ารู้สาเหตุแล้วเนาะว่าเป็นอะไรนะคะพอนอนไปตอนกลางคืนนะคะแบบตัวร้อนตัวร้อนขึ้นตัวร้อนขึ้นตัวร้อนขึ้นอย่างเงี้ยแบบทานอะไรก็ไม่ได้ทานอะไรก็ ออกหมดอะทานอะไรก็คือออกหมดนะคะ ก็เลยพอ วันต่อมานะคะ ก็พาไปให้น้ำเกลือมานะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ไปให้น้ำเกลือมานะคะ ก็ถามว่ามีแรงไหมก็มีนะคะแบบทานข้าวได้ แล้วก็เหมือนแบบ จะพูดยังไงอะไม่งอแงนะคะ ก็ทานข้าวได้ไม่งอแงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ แต่ถามว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ก็มีแบบเหมือนเขาเรียกว่าผดผื่นแบบแดงเลยนะคะ ขึ้นเต็มตัวเลย แล้วก็ตัวก็ยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็ปวดเมื่อย แล้วก็เมื่อยง่ายนะคะ ยืนนานๆนี่ไม่ได้เลยนะคะ แบบ จะล้มแบบไม่มีแรงอะทุกคนไม่มีแรงแล้วน้ำหนักของพี่มินนะคะ ลดลงมาประมาณ 5-6 โลเลยนะคะ แบบ ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวอะน้ำหนักลดขนาดเนี้ย คิดว่าแบบ จะพูดยังไงอะมันลดเยอะเกินไปนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน อันนี้จูนก็มาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะว่า เนี่ยพี่มินเขาไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย YouTube นะคะ ไม่ได้ทำ YouTube ลงนะคะ ทุกคนรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหายไปไหนเนาะอ๋อแล้วจูนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบว่ายังคอยให้กำลังใจแล้วก็ยังคอยแบบมาถามอาการพี่มินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนี้แล้วก็ลง YouTube นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญนะคะ คือพี่มินอ่ะเขามีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนด้วยนะคะ แบบ อยากจะขอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แต่ว่าไม่ได้มีเป็นวิดีโอนะคะ เดี๋ยว มีเป็นไฟล์เสียงมาให้นะคะ เดี๋ยวทุกคนฟังด้วยนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ โอเค จูนไปแล้ว
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกคน และก็อยากจะมาบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นห่วงมินคอยทัก คอย Messenger อะไรแบบนี้มาหานะคะว่ามินเป็นยังไงบ้าง ถึงว่ามินจะไม่ได้ตอบ แต่จูนก็คอยตอบให้ตลอดนะคะ แล้วตอนนี้มินก็ดีขึ้นแล้วนิดหน่อยนะ แล้วก็ สัญญาค่ะว่าจะหายไวๆ แล้วก็จะรีบกลับไปทำคลิป ในเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วง
โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้จูนกับพี่มินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้จูนกับพี่มินได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย